สวัสดีครับ ผมจะมาพยากรณ์ท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีมิถุนนะครับ ชาวราศีมิถุนเนี่ยเรียกว่าผ่านพ้นโพยภัยข่าวซวยที่ผ่านมาหนักหนาสาหัสสาการนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีขึ้นของเดือนตุลาคมนะครับ เรียกว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ จากเดิมถูกหลอกถูกลวงทำอะไรก็ไม่ออกหน้ามืดตามัวนะครับ มีการลุ่มหลงมัวเมาเกิดขึ้นใครเตือนอะไรก็ไม่ฟัง เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ถือว่ารอบนี้หลังจากเดือนตุลาไปแล้วจะค่อยๆดีขึ้น เป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อยๆคลี่คลายผ่านสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับดาวพฤหัสบดีโคจรทับนะครับ โคจรเล็งดวงชะตาร่วมกับดาวพระเสาร์มีโอกาสที่คนรักเก่านะครับ ที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน ที่เคยพ่อแง่แม่งอนดูเหมือนจะเลิกมันจะรักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาด มีโอกาสจะสานสัมพันธ์กลับมาคืนดีกันเกิดขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะพ่อแง่แม่งอนกันสักเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับ แต่ก็ยังตัดกันไม่ขาด ถือว่ายังมีเรื่องของคนรักเก่าๆอาจจะกลับมาได้อยู่นะครับ ในขณะเดียวกันเรื่องของเกณฑ์การเงินนั้น ไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงเวลาหลังจากนี้นะครับ เพราะดาวเรื่องของการเงินการทองของดวงชะตาชาวราศีมิถุน ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อยๆจะดี ยังไม่ดีเปรี้ยงป้างเลยนะครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่พอจะดีได้ เพราะมันเป็นตำแหน่งจุลจักรนะครับ ก็เป็นน้องๆของมหาจักร ในหลักของโหราศาสตร์เขาก็บอกว่าฝักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉง ช่างผัดผลหนักหนาหน้ายำเกรงยศพริ้งเพลงจึงมีให้ดีใจนะครับ ก็แปลว่าเริ่มค่อยๆดีขึ้นเก็บหอมรอมริบเก็บเล็กผสมน้อย แต่ก็ยังถือว่ามีเงินเก็บดีกว่าไม่มีเลยนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานนั้นก็ยังถือว่าเป็นโอกาสที่ทางที่ดี เพราะดาวเรื่องของการงานยังโคจรทำมุมที่ดีแก่ดวงชะตาและโคจรเล็งแปลว่าช่วงนี้ชาวราศีมิถุนเนี่ย มีคิดอยู่หลัก2เรื่อง ไม่เรื่องคู่ครองก็เรื่องงานเรื่องเงินไว้ที่หลังเลย ตอนนี้เพราะดาวประจำตัวหรือว่าดาวทำมุมพฤหัสกับดาวเสาร์ร่วมเนี่ยเอาแล้วเริ่มมาแล้วแปลว่าคิดอยู่2เรื่องนี้บางคนที่มีงานมั่นคงแล้วเขาก็มองแต่เรื่องความรัก คนที่ความรักดีเขาก็มองแต่เรื่องงาน แต่ชาวราศีมิถุน บางคนก็จะมอง2เรื่องนี้พร้อมกันแต่เรื่องอื่นจะไม่ค่อยมอง จะมองแต่2เรื่องนี้พุ่งไปซะก่อนเป็นหลักส่วนใหญ่เพราะดาวพฤหัสเล็งดวงชะตาแล้วเป็นเกษตรนะครับ ก็มีโอกาสจะเจริญสัมพันธ์หน้าที่การงาน มีโอกาสจะก้าวหน้า แต่ว่าช่วงนี้จะค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะครับ ในขณะเดียวกัน บุตรบริวารหรือลูกน้องนะครับ จุดนี้ชาวราศีของมิถุนต้องระมัดระวัง เพราะดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือนที่ 5 ของดวงชะตามันเป็นปิณฑุบาท แปลว่ามีตำหนิมีรอยช้ำมีรอยรั่วรอยร้าวนะครับ ต้องระมัดระวังเอาไว้บ้างในบางเรื่องบางราวหรือบางช่วงบางตอน อย่าได้ไว้ใจใครจนเต็มที่จนเกินไปหมดนะครับ เพราะเรื่องที่เขาทำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่แบบเราไม่คาดคิดมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพราะดาวอาทิตย์โคจรอยู่ราศีตุลเป็นตำแหน่งนิจนะครับเขาก็จะบอกว่าวาสนานะครับ เรื่องของวาสนาทำให้ต่ำต้อยถอยชะตา แปลว่าเรื่องนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวลูกน้องเล่นจนทำให้ตำแหน่งแทนที่จะดีโอกาสก้าวหน้าแทนที่จะมาปรากฏว่าโดนเตะโดนปิว อันนี้ต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับ ก็ขอให้พยายามประคับประคองเรื่องบุตรบริวาร ในจุดนี้เองนะครับแต่ในขณะเดียวกันช่วงนี้ชาวราศีนะครับมิถุนก็ถือว่าเด่นเพราะดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวโคจรเป็นเกษตรเป็นอุดแปลว่ามีกำลังเต็มที่กำลังมากร่วมกับดาวพระศุกร์อีกช่วงนี้แต่งตัวดีดูเนื้อหอมนะครับมีเสน่ห์แล้วก็การพบปะเจรจาลงพื้นที่พูดคุยกับใครเอกสารการโทรการติดต่อจะค่อยๆราบรื่นเรียบร้อยแล้วก็สำเร็จอย่างที่ได้คาดหวังแต่จะไม่ได้รวดเร็วปึงปังดังเปี้ยงแต่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละลำดับทีละขั้นตอนเพราะในช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีเล็งทำอะไรต้องมี step ถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามขั้นตอนตามหลักวิชาต้องแทงเรื่องให้ผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นนี่ชาวราศีมิถุนจะเป็นช่วงนี้เพราะที่ผ่านมาราหูมาเล่นซะมั่วเล่นซะงงงวยหมดอันไหนทางลัดทางเร็วไปหมดไม่สนใจรอบนี้เริ่มมีสติประคับประคองตัวเองได้นี่คือบทสรุปของคำพยากรณ์นะครับของชาวราศีมิถุนนะครับท่านใดถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามคำพยากรณ์ของอาจารย์ยุทธเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันด้วยนะครับสวัสดีครับ